อาตี๋น้อยบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่ร้านนะครับบอกว่าเป็นเกี๊ยวพิเศษเลยนะสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะราคาเริ่มต้นฮะห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะและร้านอาตี๋น้อยของเรานะครับเปิดทุกวันเลยนะแปดโมงเช้านะครับจนถึงประมาณช่วงบ่ายสามโมงครึ่งของทุกวันเลยนะร้านมีเขาอยู่ที่ยิ่งเจริญฟู้ดพลาซ่าของเรานะครับผมอ่าอันนี้เป็นตัวบะหมี่แห้งนะพี่เขาให้เกี๊ยวมาเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็มีหมูย่างด้วยแล้วผมเห็นไอ้ตัวน้ำซอสพี่ทำเองเลยไหม
ใช่ ใช่อะค่ะ
อ่าอ่า
เอ่อ มันจะคล้าย ๆ น้ำหมูแดงอะค่ะ คล้ายๆคล้ายๆใช่ค่ะ
อ๋อจะลักษณะเหมือนคล้ายๆนะหมูแดงรสชาติจะออกเป็นยังไงครับ
จะออกหวาน ๆเค็มๆหอม
อ๋อหวานหวานเค็มเค็มหอมหอมๆโอ้โหทำเองเลย
ๆ อะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นตัวเกี๊ยวหมูผสมกุ้งนะครับผมนะแล้วก็ราดซอสนะตัวนี้น้ำซอส
ค่ะ ค่ะ ทำเองเหมือนกันอะค่ะใช่ค่ะมันจะออกเปรี้ยว
ทำเองเหมือนกัน
ๆ เผ็ด ๆ แล้วก็หวานนิด
อ่ากินกับตัวเกี๊ยวเกี๊ยวเราจะรสชาติ
ใช่อะค่ะ มันก็จะดับ ดับ เพราะว่าเกี๊ยวมันจะออกเค็มอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า อ่าเกี๊ยวจะออกเค็มก็จะมีตัวซัมซอสมาตัดนะครับถ้ายังไงนะครับอยากจะมาทานร้านอาตี๋น้อยนะบะหมี่หมูย่างนะครับมาได้ทุกวันเลยนะตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับผมนะเราก็ได้มาแล้วนะบะหมี่เกี๊ยวหมูแล้วก็หมูย่างนะครับเป็นน้ำนะอันนี้จะเป็นแบบแห้งอันนี้จะเป็นเกี๊ยวหมูผสมกุ้งนะของทางร้านนะที่ร้านก็ให้เกี๊ยวมาแบบชิ้นเบิ่มๆอย่างนี้เลยนะเนื้อเกี๊ยวเขารสชาติดีมากหมูย่างก็ให้มาแบบชิ้นโตๆอย่างนี้นะอ๋อหมูนุ่มมากหมูนุ่มมากจริงอันนี้คือกินแบบไม่ต้องปรุงเลยจริงรสชาติแบบเดิมๆเขาคืออร่อยมากสำหรับท่านที่อยากจะมากินนะครับผมนะยิ่งเจริญฟู้ดพลาซ่าของเรานะร้านอาตี๋น้อยเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะท่านไหนสนใจมาได้เลย
ใช่ๆ ค่ะ